สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากินซีฟู้ดนะครับ พร้อมกับน้ำยำรสเด็ดแซ่บๆ จากร้านตำยำย่างนะครับ ใครสนใจจะลองชิมก็สั่งเข้าไปครับที่ Grab LINE MAN Panda Robinhood Shopee นะครับ พิมพ์คำว่าตำยำย่าง วันนี้ผมจะมากินให้ดูก่อนเป็นตัวอย่างนะครับ วันนี้ก็จะมีกุ้ง มีปูม้านะ แล้วก็ผักอีกมากมาย ผมจะเริ่มจากการราดน้ำยำสูตรพริกแห้งของทางร้านตำยำย่างเลย ดูซิมันจะแซ่บขนาดไหน พริกเน้นๆ ไม่เผ็ด ผมไม่กินนะ เริ่มจากปูม้าเลยแล้วกันนะครับ ปูม้าสดก่อนนะ อันนี้เป็นปูม้าสด ก็น้ำยำราดลงไปยังไม่พอครับ ต้องจิ้มซ้ำอีกที แซ่บ ปูม้านี่คือสดมาก มันกินอยู่ริมเลแล้ว เมื่อกี้กินสดไปแล้วนะ เรากินสุกมั่ง อันนี้ลวกมา ทุกแขนง น้ำจิ้มพริกแห้ง พริกเน้นๆ ครับหมู อันนี้มะระ จิ้มครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ด กินกับอะไรก็อร่อย มะระ น่า คือผักสลัดนะ ผักสลัด เดี๋ยว ผมจะห่อกุ้ง ดูกุ้ง สดๆ ปอกเปลือกมาแล้วนะ นี่ครับ น้ำจิ้มครับ จิ้มครับ นะครับ ดูครับ พริกเน้นๆ อื้อหือ ทำแคบหมู รสชาติ อื้อหือ มีสลัดผักอีกนะ นะครับ น้ำจิ้มเขานี่ สูตรพริกแห้งนี่มันสุดยอดนะ ใครอยากชิมลองสั่งนะครับ รู้สึกว่าในเมนูเขาจะชื่อว่า สูตรแซ่บสาด อื้อหือ กุ้ง กุ้งเน้น อื้อหือ เนื้อนี้กรอบโป๊ะๆ เลย หอมยางครับ โอ้ ไหลบัว มีไหลบัวไหม อื้อหือ อื้อหือ ชอบเปรี้ยวนี่ครับเนี่ย บีบมะนาวตามคุณนะ แตงกวา อื้อหือ แคบหมูก็เล่นนะ หมูน้อยทุกตัว ดูความสดปูม้าครับ เนื้อใสๆ นะ เดี๋ยวจิ้มให้ดู นะครับ เนื้อม่วง เผ็ดยังไม่พอ ผมต้องจิ้ม จิ้มทุกดอก อื้อหือ อื้อหือ ผักก่อน กินผักก่อน กุ้ง อื้อหือ นะ ผมมาละ สมุนไพรอย่างนั้น สุดยอด อย่าลืมครับ ใครอยากลองอยากชิมแซ่บๆ สั่งเข้าไปครับ ร้านตำยำย่าง สาขาถนนรามคำแหง 188 นะครับ ซอย 188 เข้าซอยไปประมาณ 50 เมตร ซ้ายมือ มีที่นั่งทานครับ สะดวกสบายนะครับ เชิญครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรา เดี๋ยววันต่อไป จะได้พาไปกินเมนูใหม่ๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ บ๊ายบาย